สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ของน้องแล้วนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ได้รับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ เริ่มที่พระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เนื้อผิวมันๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ปั๊มตาวัดนะคะ โคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพใบโพเก้าใบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังปั๊มตาปั๊มวัดนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เขียนว่าที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่สามนะคะ สยามมินนะคะ เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเสียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สองร้อยบาททุกรายการปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อแบบ ชุบรักปิดทองนะคะ เขาเรียกว่าอะไรกระดูกผีหรืออะไรทุกอย่างนะพี่นะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระอาจารย์หนูนะคะ เป็นพระอาจารย์หนูปี อายุแปดสิบห้าปีนะคะ วัดทุ่งแหลม ราชบุรี ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นหล่อโบราณรูปช้างนะคะ เป็นหล่อโบราณรูปช้างนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ น้องมองว่าเป็นรูปช้างนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เหรียญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ที่ระลึกสร้างกำแพงวัดบางละหงนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หน้าอกเป็นร่องแบบนี้นะคะ มีพิมพ์เป็นหกชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปรายการที่สิบสามนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ เป็นเหรียญทรงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดองค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เป็นมเหสวนองค์เล็กนะคะ องค์นี้ <coughs> เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรอุดมสมพรนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะหลวงปู่ทิมนะคะที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ เหรียญนาคปกนะคะหลวงปู่ทิมที่ระลึกครบ แปดรอบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นด้านหลังหนุมานนะคะ เหรียญนี้ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตารายการที่สิบแปดนะคะส่งให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ พระปิดตานะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะมีเนื้อชุบรักนะคะเป็นเหมือนเนื้อชุบรักนะคะเนื้อผิวออกสีดำมีค่าปิดทองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะนั่งอยู่บนดอกบัวล้อมแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดนะคะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงปู่ทวดรายการที่ สิบเก้านะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินสองหน้านะคะเนื้อตะกั่วนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์สองหน้าเนื้อตะกั่วนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะด้านใต้ฐานมีรอยต่อโค้ดนะคะด้านใต้ฐานมีรอยต่อโค้ดนะคะโค้ดวัดกับโค้ดธรรมจักรนะคะนี่นะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ วัดโพสีสะอาดองค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะเหรียญต่อโค้ดแจกนะคะเหรียญต่อโค้ดแจกนะคะกฐินรุ่นแรกนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเป็นเนื้อกระไหร่นะคะเหรียญหลวงพ่อไปเนื้อกระไหร่เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนั่งยองๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ ด้านหลังมีตัวโค้ดภาษาจีนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ พระสมเด็จนะคะ มีคราบรักนะคะ พระสมเด็จมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ลองเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ เป็นหกพิมพ์นะคะ หกพิมพ์ต่อกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รุ่นชนะโจรปีสองห้าห้าหกนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปีสองห้าห้าหนึ่งนะคะ มีรอยจานนะคะ เหรียญนี้จำได้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ เหรียญนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ หลวงปู่มหาศิลาปีสองห้าหนึ่งวัดพระธาตุประทับนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ได้มานานแล้วนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว หลวงพ่อเงินนะพี่ พิมพ์นี้ ในราคานี้ บอกเลยว่า คุ้มแน่นอน หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์อะไรหนูจำชื่อไม่ได้แล้วอะได้มานานแล้วนะ พิมพ์นี้ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ พระฤาษีด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ เป็นหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ พระกิ่งมารวยวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รุ่นหนึ่งด้วยนะคะ เป็นพระกิ่งพระกิ่งวัดสสมานรัตนาราม พระกิ่งมารวยนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ เนื้อกระไหลลงยาจีวรนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ เศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ หน้ากากทองแดงนะคะ หน้ากากทองแดง เนื้อทองแดงลม น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำปะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ พระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สามสิบเก้า พระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตามีคราบปิดทองนะคะ พระปิดตามีรอยปิดทองนะคะ มีคราบลักสีดำๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อทองมานะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นกุมารนะคะกุมารรายการที่สี่สิบสองนะคะลองส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะเป็นกุมารกวักสองมือนะคะน่าจะเป็นกุมารหลวงพ่อเตนะคะองค์นี้ รายการที่สี่สิบสองต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพระ พระพรหมนะคะสีหน้าแบบนี้เลยนะคะมีรอยจานนะคะมีรอยจานนะคะองค์นี้นะคะรอบองค์ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรปีสองห้าสี่สามนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตารายการที่สี่สิบห้ามีคราบรักนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะหลวงพ่อ หลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเจริญพรบนนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหกนะคะรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะองค์นี้นะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่สี่สิบแปดนะคะส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรนะคะเพชรบูรณ์องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อทิมนะคะงานเลื่อนสมณศักดิ์หนึ่งแปดนะคะองค์นี้รายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะสำหรับรอบเช้าเบาๆนะคะห้าสิบรายการลองเลือกรับดูรับชมนะคะชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะชอบในถาดนะคะ สามารถทักสอบถามได้นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะสำหรับในถาดนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ